สวัสดีปีใหม่ครับทุกท่านครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับก้าวเข้าสู่ ปีใหม่นะครับ วันนี้นะครับเหมือนเดิมนะครับ ปีใหม่เราไม่ต้องไปฉลองที่ไหนนะครับ เรามาเที่ยว สวนหนองกอยพัฒนาราษีไศลนะครับ อากาศนะครับเย็นสบายนะครับลมพัดนะครับค่อนข้างแรง ก็มาชม โคกหนองนาของเรานะครับ วันนี้เราขน ฟางนะครับที่เห็นข้างหน้านะครับ เป็นจุด สามสี่ จุดนะครับ เป็นฟางแล้วก็ ขี้วัวนะครับที่วางอยู่ด้านบนนะครับ เป็น ทำแหล่งอาหารให้กับปลากินพืชนะครับ ปลานิลปลาตะเพียนปลาหมอนะครับ เดี๋ยวเราจะ นำมาเลี้ยงประมาณอีกประมาณ สองสาม อาทิตย์นะครับ จะนำปลามาเลี้ยงในบริเวณนี้นะครับ ก็เลยทำแหล่งอาหารนะครับ เป็นจุดเป็นจุดให้กับ ปลานะของเรานะครับ บน คันนาทองคำนี้ก็ นะครับ ยัง แข็งนะครับ เป็นดินใหม่นะครับ ค่อนข้างจะแข็งนะครับ เราก็จะขนฟางขนเศษ วัชพืชขนใบไม้นะครับ มากองทับถมนะครับ เพื่อปรับสภาพดินนะครับ ให้ ดินเหมาะสำหรับการเพาะปลูกในโอกาสต่อไป เดี๋ยวพาทุกท่านเดินไปชมทางด้านบนนะครับ ซึ่งเป็น หนองที่เราขุดไว้เหมือนกันนะครับ ด้านข้างก็จะเป็นคลองไส้ไก่นะครับ หนองด้านบนนี้เราจะเลี้ยงปลาดุกนะครับ ที่เห็นด้านหน้านี่ครับก็จะเป็นคลองไส้ไก่ขนาดเล็กขุดประมาณ สิบ เซนนะครับ ความกว้าง สิบ เซนลึก สิบ เซนนะครับ เป็นคลองเล็กๆสำหรับ เติมน้ำนะครับ ปล่อยน้ำมาให้สร้างความชุ่มชื้นให้กับ ต้นมะพร้าวนะครับ เนื่องจากต้นมะพร้าวจะอยู่ต่ำกว่าระดับคันนาทองคำนะครับ ซึ่งเรา เพิ่งขุดใหม่ได้ไม่ถึงสองอาทิตย์นะครับ ก็จะมีร่องรอยของการกัดเซาะของน้ำนะครับที่ปล่อยนะครับ เราก็จำเป็นต้อง ตกแต่งใหม่เพื่อให้คันดินมีความแน่นหนานะครับ เพื่อรองรับ โอกาสหน้านะครับ ในช่วงฤดูฝนนะครับ ไม่ให้ดินพังทลายนะครับ จำเป็นต้องหา หญ้าแฝกนะครับ หรือพืช ชนิดหนึ่งชนิดใดก็ได้นะครับ ที่สามารถปลูกแล้วสามารถยึด ดินไม่ให้ดินใหม่บริเวณนี้พังทลายไปนะครับ บางพื้นที่ก็จะเป็นดินทราย บางพื้นที่ก็จะเป็นดินเหนียวดินร่วนนะครับ การ ดูแลการทำให้ตลิ่งแน่นหนาคันคันนาทองคำแน่นหนาก็จะแตกต่างกันออกไปนะครับ ถ้าเป็นดินทรายก็จะ ค่อนข้างยากหน่อยนะครับ แต่ถ้ามีหญ้าแฝกนะครับ เป็นหญ้าชนิดพิเศษที่สามารถยึด ดินนะครับ ไม่ให้เซาะพังทลายไปกับน้ำฝนที่ไหลมาได้ ถ้ามีก็มาปลูกเป็นแถวซ้อนกันได้นะครับ สองสาม แถวตามแนวตลิ่ง ก็จะช่วยยึดคันดินคันนาทองคำเราไม่ให้พังทลายไปกับ น้ำฝนที่จะมาในช่วงฤดูฝนนะครับ อีกไม่นานมะพร้าวน้ำหอมบ้านแพ้วนะครับ พันธุ์เตี้ยหลายๆสายพันธุ์ที่เรานำมาปลูกก็จะออก ผลิตออกผลนะครับ ให้เราได้ เชยชมได้ทานนะครับ ได้แจกจ่ายเพื่อนบ้านได้ขายบ้างนะครับ ก็คอยติดตามกันครับว่านะครับ เมื่อไหร่เขาจะแทงจั่นขึ้นมานะครับ จั่นแรกของสวนนี้นะครับ ก็รอลุ้นนะครับ เพราะว่าต้นเขาก็ค่อนข้างจะโตขึ้นมาแล้วก็ความอุดมสมบูรณ์ก็เพิ่มขึ้นมามากพอสมควร นี่ครับดูจากระดับคันดินนะครับ ระดับที่เรายืนแล้วก็ต้นมะพร้าวนี่สามารถนั่งเก็บนะครับ ยืนเก็บได้สบายนะครับ ต้นมะพร้าวจะอยู่ต่ำก่อนระดับ คันนาทองคำที่เราปั้นขึ้นใหม่เยอะนะครับ เนี่ยขยับมาด้านบนนะครับ ก็จะเป็นหนองนะครับหนองซึ่งจะเชื่อมกับคลองไส้ไก่ด้านล่างนะครับ เราก็จะ วางท่อใส่ท่อเข้าไปเชื่อมกันนะครับ สามารถ เปิดปิดน้ำระบายน้ำได้ผ่านท่อนะครับ โดยที่ไม่จำเป็นต้องใช้ระบบการสูบน้ำนะครับ ด้านบนก็จะเป็นท่อที่ต่อมาจากน้ำโซลาร์เซลล์สามารถเติมได้ตลอดเวลานะครับ ไม่ต้องห่วงเรื่องน้ำแล้งนะครับ สามารถ เลี้ยงปลาได้ตลอดทั้งปีเลยทีเดียวนะครับ ก็เป็นโครงการดีๆนะครับ ที่เราได้รับมาแล้วก็ สร้างงานสร้างอาชีพให้กับพี่น้องเกษตรกร อนาคตถ้าเราได้กลับมาอยู่บ้านนะครับ เนินดินด้านบนนะครับ ใหม่ๆด้านซ้ายมุมซ้ายนะครับ ก็จะ ทำคอกวัวนะครับสำหรับเลี้ยงวัวสัก สองสาม ตัวนะครับ ในระหว่างการดูแลสวนนะครับ การปลูกผักผลไม้ในบริเวณนี้ ก็สามารถนำมูลวัวนะครับนำขี้วัวมา ทำปุ๋ยหมักนะครับ แล้วก็หมุนเวียนนะครับ เติมลงไปในแปลงในสวนแห่งนี้นะครับ ก็สามารถนำมาสร้างแพลงต้นสร้างแหล่งอาหารนะครับนำเศษฟางเศษหญ้ามากองสุมๆกันนะครับ แล้วก็ นำขี้วัวมาวางด้านบน ก็เป็นภาพบรรยากาศดีๆนะครับ ที่นำมาฝากในปีใหม่นะครับ เริ่มต้นพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ก็สวัสดีปีใหม่ทุกท่านนะครับ ทุกท่านที่ติดตามช่องของเราก็ขอขอบพระคุณอย่างสูงนะครับ สามารถคอมเมนต์แนะนำติดนะครับ แลกเปลี่ยนประสบการณ์กันได้นะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ